ไอ้เหี้ยเอาเอานิ้วกดไม่ได้แต่พอพอประกอบประกอบลูกพร้อมจะยิงอ่ะ
อันนี้ลังอะไร
ต้องเอาค้อนตอกอ่ะ
ใช่ เพื่อ
เอาค้อนตอกเพื่อให้สลักมาทำงาน
แล้ว ทำไมเอานิ้วกดไม่ได้อะ
เอานิ้วกดไม่ได้กดเอานิ้วกดลง
แต่เวลาประกอบต้องเอาค้อนตอกลมกดไม่ลง
ใช่ เออเพราะมันกดไม่ลง
จะบ้าตาย
อุบาทไหม ไปตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ดีกว่า
ไหนอะ
นี่
มันใกล้ไปหรือเปล่า
ไม่ไกลอ่ะจริงๆลูกซอง ใบสัน
เฮ้ยได้ของดีว่ะให้ไปรับไหมหรือไม่ต้อง
มาสิ
ถ้าก็ไม่ต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาของก่อน มีอยู่หน่อยเดียว แม่งของสำหรับคนเดียว
เย้ ดิฟได้ด้วยเบิร์ดยางได้เปล่าไม่ได้วะน่าเสียดาย เหยียบตาเหยียบตาปลาเหรอ เหยียบตาปลา รถเกือบครึ่งหลอดดูโยนแม็กทิ้งกลางถนนเลยเหรอ
ไม่มีใครมาก่อนกูนะ
ลูกซองเอาตำซากอะไรลูกซอง
เฮ้ย
ปืน
ของดีนะน่ะ ระยะบวกนี่ตูมเดียวนะมึง ถามอีกแล้ว
ใช้ปืนพกไปก่อน
กูเริ่มไม่บายใจกับเป๋าสาม
ผมไม่มีอ่ะ เกมนี้หาของยากจะตายพี่เชาก็รู้อยู่ เกาะสอง เราอยู่ในวงเหรอ
นอกวง
ตายหาละ วงอย่างเฮียเลย พี่เช้า
อืม
หารถเข้าวงกันเตอะ
เปล่าอ๋อคูณสามอ่ะนึกว่าคูณหก
เอ็ม สองสี่เก้ากระสุนกี่นัดวะเจ็ดห้าพี่ แมกกาซีนแตกร้อยนัดดู
หืม
ตี
เชี่ย
โหดวะล่ะ
แหม เอ็ม สองสี่เก้าไอสัตว์ที่บ้านกูเรียก เอ็ม หกสิบ
ก็ปืนในนี้มันเรียก เอ็ม สองสี่เก้าอ่ะ ติดลิขสิทธิ์เดี๋ยว
สัตว์ เอ็ม หกสิบ จ่าจักชัดชัดๆเลยเนี่ย
อ้าว พี่เชาขับดิ
เอ้ากูขับอ่ะ
อ่าใช่ผมย้ายไปนั่งที่อื่นละ อ่า เอ้ยเอ้ยอย่าออกมานะมึง หาเรือสิพี่
เดี๋ยวดิ
พี่ไม่หาผมหาแล้วนะ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ จะไม่หา ไปดูก่อนว่า
ว่ามีคนหรือเปล่าเหรอ
เออ ไม่มีว่ะ
จะลงปะล่ะ
ลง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 แป๊บนึง เอารถลงไป
เราต้องเข้าวงให้ทันนะถ้าลงอ่ะ ห้ามชนผมนะ
อ่า ไม่มีตาปลามั้งเหรอ
ไม่มี มีคนฟาร์มแล้ว ประตูบ้านเปิด
สองสอง มินิ
มินิเหรอ
อืม
เอามินิดีกว่า ไป ไปริมน้ำอะหาเรือเลย วงเริ่มบีบแล้วนี่หว่า ฟาร์มมันช้ามาก บ้านนั้นก็มีคน หนึ่งเก้าห้า
เอ้านั่นน่ะมีเรือเห็นไหม
ไป ไปเลย
เรือโดยสารไม่ใช่อะไรอ่านั่นนั่นนั่นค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 น
เฮ้ยมันลงน้ำมันลงน้ำมันไม่ได้ไปเอาเรือ เรือเอาเรือวะ เอาเรือดิ มันเอาเรือ
ส่องมันดิ
เคาะ นอนยิงนิ่งกว่า
หายละ
ไป พี่ขับไปที่ขอบสะพานแล้วก็โชกรถลงน้ำได้ไหม เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าระวังข้างหน้ามันดักอยู่ เอาลงสิถ้างั้นละรออะไรเยอะล่ะ
ไป
ฟาร์ม เย็ดได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว
เกาะสาม เอส แอล อาร์
ไม่เป็นไรใช้มินิละพี่มีรถมาหลังผม
โอ้โห
มีรถมาหลังผม
รีบมาสิ
ไม่ได้ ผมยิงเปิดจุดละ
รีบมาสิ ดูวงสิ แรงมาก จะว่ายน้ำจากตรงนั้นเลยเหรอ
ไม่ไปใต้สะพานก่อน เข้าวงกันเฉยๆ โอ้พี่วงแรงมาก <laughs> วงแรงมาก <laughs> พี่เชาวงแรงมากพี่เชาวงแรงมาก
ลงไม่ไม่รอด
ไม่ทันพี่ไม่ทันไม่ไหวพี่ พี่เชา
เออ
ลาก่อน ไม่ไหวละ หิวไม่ทันแล้วพี่ แค่จะไปยืนยังไม่ทันเลย เฮ้ยยืนได้ยืนได้แต่หิวไม่ทัน
โอ้แล้วดูวง
แล้วแล้วเสือกดาวดาวในน้ำ เฮ้อขึ้นจากน้ำได้แล้ว ดูดิมันลดหัวภาพเลย อีกนิดนึงสู้ๆเพื่อน ชาว
บายบาย
พี่ชาว
ไปแล้ว
เฮือ
ไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์ได้ไหม
วิญญาณ วิญญาณล่องลอยขึ้นมาแล้วว่า
กลัวสักนิดความกลัวเป็นสิ่งที่ดี
อย่าไปหยองนี่
แม็ก เอส อาร์ หมวกสามดีกว่าเกาะสาม เอ็ม เค ซุกี้
ท่าทางจะอร่อยเนาะ เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว นั่นไงนั่นไงเห็นแล้ว โดนยิงทีนึงไส้แทบแตกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เหี้ย
จะฮิวเพื่ออะไรวะเนี่ย จะออกมาทำไม ไม่ใช่คนละทิศกันเลย
โอ้ย
เรียบร้อย แตก
เหี้ย ปกติครับไม่เอาไปออกเลย